ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ นะเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ25 สตางค์เหรียญ50 สตางค์นะครับนะทั้ง2เนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อทองเหลืองนะครับให้ราคา 5,000 บาท นะครับสวยๆนะครับ ขั้นต่ำตั้งแต่ 3,000 นะครับถึง 5,000 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะ ก็มี EP นะครับ277 278 279 280 281 282 283 284 285 286นะครับ287นะครับ288นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับเผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ และไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับนะจะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับนะปิดเสียแล้วนะครับ สงสัยยังไงนะครับรบกวนนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับ ครับและขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับนะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ นะครับ แล้วก็มีการนะครับขอบคุณนะครับมีการอุดหนุนนะครับอุดหนุนในด้านสินค้านะครับน้ำปลาร้าของเราเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับต้องขอขอบคุณเลยนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นที่จะมาเข้ารายการที่เราเปิดรับซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงแนะนำสินค้านะครับนะครับ สินค้าของเรานะครับก็คือน้ำปลาร้านะครับแม่น้องดิวนะครับ นะครับ มีใบอนุญาตนะครับถูกต้องนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับนะมีใบอนุญาตจาก นะอย.นะครับนะครับ นะและผ่านการ ตรวจสอบนะ จากตาฮารานนะครับนะตาฮารานจากกรรมการ อิสลามนะครับแห่งประเทศไทยนะครับ นะ น้ำปลาร้านะครับสำหรับของเรานะครับเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับปรุงสุกนะครับ สะอาดนะครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ นะฮะขนาดนะครับขนาดที่เราผลิตนะครับนะ ขนาด450มิลลิลิตรนะครับ ขวดละนะครับที่เราขายอยู่นะครับ ขวดละ25 บาทนะครับถ้าขายปลีกนะครับ นะขายส่งนะครับเป็นโหลนะครับโหลละ240 บาทตกขวดละ20 บาทนะครับนะหากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับนะสนใจนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะหรือสนใจจะอุดหนุนนะครับติดต่อมาได้นะครับ นะเบอร์ 094601 นะครับ 9807 นะครับเรายินดีส่งทั่วไทยเลยนะครับ นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะ FC นะครับ นะทุกท่านเลยนะครับที่อุดหนุนเข้ามานะครับนะที่อุดหนุนเข้ามาขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับ นะ นะครับ ทางช่องของเรานะครับ นะต้องกราบขอขอบคุณนะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงแนะนำนะครับแนะนำ เหรียญนะครับ นะ ที่ควรเก็บสะสมนะครับลักษณะนะครับเหรียญวันนี้ที่เราจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเหรียญ5บาทนะครับคุดกลางนะครับนะมีด้วยกัน5พศนะครับนะครับมีด้วยกัน5พศ ก็คือผลิตเมื่อปีพศ2525นะครับ26 27 28 29นะครับนะฮะ นะ25 26 27 28 29นะครับ สำหรับเหรียญ5บาทคุดกลางนะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการ ดูนะดูโค้ดนะครับ ลักษณะนะครับโค้ดนะครับแบบไหนราคาแบบไหนนะครับพศอะไรถึงจะมีราคานะครับ นะการดูโค้ดนะครับสังเกตไหมครับที่วงแดงนะครับ นะ ตัว นกวายุพักนะครับนะ โค้ดนั้นนะฮะจะอยู่ด้านในนะครับด้านใน นกวายุพักนะครับ นะครับ นะ และโค้ดที่นิยมเล่นหานะครับ นะครับที่สุดนะครับก็คือปีพศ 2525 นะครับ นะฮะ ปีพศ 2526 27 28 29 นั้นนะไม่ค่อยมีราคาเล่นหานะครับ นะฮะไม่ค่อยมีราคาเล่นหานะครับ ราคาที่นิยมเล่นหากันก็คือปีพศ 2525 นะครับที่มีโค้ดตอกว่าปีพศ 2525 ด้วยนะครับ นะครับคงเข้าใจกันนะครับปีอื่นๆนะครับไปสังเกตดูนะครับว่าเหรียญของท่านนะครับในตัวโค้ดในตัวนกวายุพักนั้นนะครับเป็นปีพศอะไรนะครับ นะครับในโค้ดบอกว่าพศอะไรเลขอะไรนะครับนะ ถ้าเป็น25นะครับจะมีราคานะครับถ้าเป็น26 27 28 29นั้นยังไม่มีราคานะครับ นะครับหวังว่าพอจะเข้าใจและได้ความรู้กันบ้างนะครับ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นั้นก็คือเหรียญ50สตางค์หรือนะครับหรือเหรียญ25สตางค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ นะ ที่มีลักษณะตรงตามคลิปนะครับ นะครับตรงตามคลิปของเราที่นำเสนออยู่นี้นะครับนะฮะเราให้ราคานะครับสูงถึง 5,000 บาทนะขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ 3,000 บาทนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพ นั่นก็คือนะครับเหรียญนี้นะครับสังเกตดูเห็นไหมครับ ด้านหัวนะครับ นะจะมีด้วยกัน2ด้านนะครับจะมีด้วยกัน2ด้านนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ มีหัวด้วยกัน2ด้านเห็นไหมครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหรือเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะครับทางเรา ยินดีรับซื้อนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นชนิดราคา25สตางค์ หรือ50สตางค์ ทั้ง2เนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นหัว2ด้านนะครับหรือก้อย2ด้านนะครับ เรายินดีรับซื้อนะครับนะฮะ ให้ราคาสูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับ ขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ 3,000 นะครับนะ 3,000 นะครับ นะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับว่าผ่านการใช้งานผิวเหรียญนะครับ สมบูรณ์นะมีการสึกหรออะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> นะครับ นะฮะ นะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ